เทสทดสอบ ทดสอบ พิธีการ หนุนดวง เสริมวาสนา เปิดอัญมณี ทรัพย์ภายนอก นี้นั้น เป็นสิ่งที่ดี พิธีหนุนดวง เสริมดวง เปิดดวง เสริมวาสนา นี้นั้นดีมากเลย ปีนี้นี้นั้น เป็นปี มะเส็ง ชันสา ธาตุไฟ ชันสา ธาตุไฟ เป็นงูเห่า ปีนี้ เป็นงูเห่าไฟ และจงอางเพลิง ได้มี โบรมครู ได้มา นิมิตฝัน นิมิตบอก ว่าดวงเกณฑ์ชะตา ของบุคคล สี่ปีนี้นั้น พีชมากเลย แต่ก็ยังไม่รู้ คำว่าพีชนั้นหมายถึงอะไร ท่านได้บอกว่าสี่ปีนี้นั้น พีชมากเลย พีชมากเลย และท่านก็ได้ เปล่งวาจา เสียงแว่วแว่วว่า ถ้าแก้ไข แล้วจะดีขึ้น จะได้โภคทรัพย์ หรือว่าอริยทรัพย์ ภายนอก จาก ผู้ที่ท่าน มีประการะคุณกับตัวเรา จะเป็นสมบัติเก่า ของพ่อของแม่ ของปู่ของย่า หรือของตาของยาย ก็ไม่รู้ ท่านให้แก้ไข ท่านบอกให้ทำ ว่าเราจะต้อง ขอ พรจากแม่ซื้อ พ่อซื้อ ตาซื้อ ยายซื้อ ปู่ซื้อ ย่าซื้อ นี้นั้นเสียก่อน และก็ขอ พรจากองค์แม่ท่านธรณี แม่ท่านคงคา และอารุกเทวดา ประจำวันเกิดของเรา คือพ่อซื้อแม่ซื้อ นี้นั่นแหละ ท่านให้ทำ แบบนี้ ขอให้ท่านได้ทรงเมตตา ช่วยเหลือเรา หากเรา ดวงติดขัด หรือดวงเรา ไม่ค่อยสู้จะดี ท่านให้ทำแบบนี้ แล้วจะพีคขึ้นมา โดยทันตา โดยทันใจ จะเริ่ม ในวันที่สิบสาม เดือนเมษายนนี้นั้นแหละ ดวงจะพีคขึ้นมา คนเกิดปีมะเสง ปีมะเมีย ปีเถาะ และก็ปีจอ ไม่ค่อยสู้ดี เขาว่าชงปี ชงอายุ เกิดพศอะไร ให้ลองบวกเลขกันดู แล้วก็จะรู้ มันตก เลขหกแปด เท่ากับพศ ท่านได้บอกมาสี่ปีนี้ ปีมะเสงปีมะเมียปี เถาะปีจอ และก็ เดือน เมษา กุมภา กันยา และก็ เดือนเมษา เดือนกันยา เดือนกุมภา และก็วัน วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร นี้นั้น ท่านบอกว่า พีชมากเลย รีบแก้ไข รีบทำ เสียจะดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้คำว่าพีช หมายถึงอะไร แต่ตั้งแต่ไหว้ครูมาตั้งแต่ ทำงานไหว้ครูมาหรือ และลึกถึงครูบาอาจารย์มา ทำพิธีบวงสรวงมา รู้สึกว่าดูดีขึ้นมากเลย และก็ แม่นยำและ ฉับพลันมากเลย พีชมากเลยแม่นยำมากเลย และสิ่งที่ดีๆก็เข้ามาเยอะมากเลย จะทำอะไรก็คนก็ มากัน เพียบเลย จะดูดวงจะเสริมวาสนา หรือจะทำพิธี มีมาทุกวันเลย มากบ้างน้อยบ้าง วันนี้ก็ ห้าหกคน เห็นจะได้ เพื่อมาทำพิธี ทำพิธีแบบนี้ เสริมดวง เปิดดวง แก้ดวง เหมือนดังคำว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้น ที่จะช่วยเหลือตนเองได้ ที่จะช่วยเหลือตนเองได้ จึงเล่าสู่กันฟัง บอกสู่กัน ให้เข้าใจ ว่า ปีนี้ ไม่ค่อยสู้ดี สำหรับคนเกิด ปีมะเส็ง ปีมะเมีย ปีเถาะ และปีจอ หลายคนหลายท่าน ได้บอกมาว่า มีปัญหาเยอะ ก็เล่าสู่กันฟัง บอกสู่กันไป เพราะช่วง ดาวโคจร ราหูจับมือกับ เทพนพเคราะห์ ราหูจับมือกับเทพนพเคราะห์ จึงทำให้เรา อาจจะ รุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าวาสนาแต่ละบุคคล รู้มาแบบนี้ก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้บรมครูท่านบอกมาว่าเป็นเยี่ยงนี้ ก็เล่าให้ฟัง เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ แต่ฉันเชื่อ ตั้งแต่ บูชาครู ขึ้นเก้าค่ำเดือนสี่ วันที่แปดเรื่อยมา ดูดีมากเลย จ้ะ จึงขอเล่าสู่กันฟัง บอกต่อกันไป หากใคร จะร่วมเข้าทำพิธีก็ขอเชิญได้เลย จดชื่อจดนาม ส่งชื่อส่งนามสกุลเรามา วันเดือนปีเกิดของเรานี้นั้นมา อายุของเราเท่าไหร่ปีเกิดปีอะไรวันเกิดวันอะไรเดือนเกิดเดือนอะไร ก็จะทำให้ อ๋อค่าใช้จ่ายก็พอมี ค่าใช้จ่ายก็พอมีแต่ก็ไม่เยอะ นิดเดียว สำหรับ ตัวของเรา สำหรับเปิดดวงของเรา นิดหน่อย ถ้าเรา เปิดแล้วรวยเปิดแล้วดีเปิดแล้ว พ้นจากการติดขัด พ้นจากสิ่งไม่ดี ก็น่าจะทำกันดู น่าจะทดลองกันดู ไม่ใช่เสียหายอะไร ไม่ต้องมาก็ได้ เขียนชื่อวันเดือนปีส่งมา พร้อมรูปถ่าย ส่งมาในไลน์ ไม่ต้องกลัวว่าจะมาทำหรือทำสิ่งไม่ดี ทำสิ่งที่ดีให้เสมอ จ้ะ